ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไม่เป็นไรน้อง
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่า spoil ดิถ้าบอกมากกว่านี้มันก็ spoil ไปที่เหลือ
เออ ไม่ ผมจำไม่ได้เฉย
นี่ก็จำไม่ได้นี่ก็นี่ก็จำไม่ได้
เอาคุณต่อคุณต่อ อืม
จำได้ไหมสิ่งนี้
อืม ใครกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
นั่นแหละ มีแต่อ่ะ
ผมไม่เคยใช้ผมไม่เคยใช้วิธีนี้ผมไม่เคย ผมบ้านเขาสวยบ้านเฟียสเขาสวย บ้านแล้วก็เฟียสเขาสวย คุณไม่เห็นกระโดดเลยเห็นย่องเข้าไปแล้ว
เหม็นน้ำลายนะมึงกินน้ำลายยืด
อืม ผมก็ตั้งใจโดนน้ำลายแหละ
กูก็ไม่ชินเหมือนนั่นแหละ เป็นเพื่อนกันมายี่สิบปี
เพิ่งได้กลิ่นน้ำลายครั้งแรก
ใครจะไปรู้วะ
อืม
ต้องทำไงตอนเป็นแฟนกัน
เออไอเลโอ หาไม่ได้แล้วนะ
อืมเอ้าเมื่อกี้หันมาหาไม่ได้เหรอ
จริง
หาเจอยัง
เจอละ
อ๋อหมายถึงเจอเร็ว
อยู่ในนี้
ผมไม่ไม่ไม่ฉีกด้วยโอเค
ไม่ฉีกเล่นเนี่ยตามที่
หรือว่าไม่เด็กพอ
เอ้ย ไม่เรื่องนี้เถียงขัดใจ
แล้วหนังสือพวกเนี้ย
คุณมากเลยกู
ไม่คุ้นไม่คุ้นเลยเนี่ยไหนดูใหม่ดิ
กูดูแล้วไหม ปิดตาด้วยมึงก็ปิดอีก
ตาแข็งกันตอนเนี้ยพร้อมดูแล้ว
ไหนอ่ะ ถ้าเลโอไม่ชอบอ่ะ
ปิดตาปิดตาหมด
ถ้ามันหาว่ากูแรดอ่ะ
ปิดตาหมด มึงด้วยปิดตา มัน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 เงินดูอย่างนี้ไม่ได้
อ่าฮะ อ่าอันนี้คือขยายเต็มเฟรมยังครับ เอาให้ดี
ไอ้จัน
อะไร
ตั้งใจจังวะ
ผมนี่ผมเขาคันหูด้วย
คันหูเลยเหรอ
ผมตื่นเต้นแทนคุณวะเอาดี เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ อะไร เอานี่
หมดแล้วเนี่ยไม่เหลือหมอนแล้ว อันนี้นวดท้องอยู่แบบมันเมื่อยไงหายใจไม่ออก
คุณคะ ทานมื้อเย็นกี่โมงดีคะ
ซ้อมเต้นอยู่
ตั้งใจดูแล้วเนี่ยก่อนนะ
มองอะไรอ่ะมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อของหวานล่ะคะ
เดี๋ยวผมลงมาบอกครับ
แต่นี่คือไปกินของ
จุ่มนะป้า
ไอ้สัส เขาบอกไม่ให้กูสักอันนึงก็ยังดี
คุยเงียบๆหน่อยไม่ได้ยิน เขาจะคุยอะไรกันผมไม่ได้ยินเลยเนี่ย อืม
โอเคตกลงได้ดีเห็นไหมเขาคุยกันเสียงดังอยู่เขาคุยกันค่อนข้างเสียงดังอยู่
อืม อ่าป้าจ๋ากับบิ๊กคลีนนิ่งห้องผมด้วยครับ ฟินเนี่ยครับแต่ว่าผมไม่อยากถามคุณว่าคุณฟินไหม
เป็นเป็นเป็น
<laughs> ซีรีส์แย่เครียด
เครียดเลย
<laughs> เอาคุณเครียดเหรอเครียดเครียดจากไหนคุณเครียดจากไหน ชอบไหมชอบไหม
ยังไง ชอบแต่ไม่ได้กิน
อยากมีคนดูแลแบบนี้ไหม
ฮะ
อยากมีคนดูแลแบบนี้ไหม
ถ้าทุกเช้าก็ดี
ฮะทุกเช้าเลยเหรอ
ถ้าทุกเช้าก็ดีคงจะฟินน่าดูตื่นไหวไหมอ่ะ
ไหว <laughs> แล้วคุณชอบฉากไหนคุณชอบฉากไหน
จริงๆมันสกปรกจริงๆนะ
ตัวปกโดย nature เนาะ
จริงใช่ละเขาเรียกว่า
รู้สึกว่าอย่าเรียกว่าเต็ม take เลยเนี่ยฉากที่อยู่กับเพื่อนครึ่ง take ก็ผ่านแล้วอะ
ดูแลมันให้ดี ยิ่งกว่าที่ผ่านมาครับ
จะรับคุณลูกเขยไหมนี่
โดนกั้นคอหนึ่งทีเอะอะจับมือเอะอะจับไม้จับมือตลอด
แล้วถ้า มันหมายความว่า อยู่กับกู
ไม่ใช่นิสัยส่วนตัวครับไม่ใช่นิสัยส่วนตัวไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมีความสุขเหรอ
ว้าว
ก่อนเลยดิ
กอดสักทีเนาะ
อืมหมายถึงตอนไหน
ตอนนี้เลยนี่โอเค
โอเคโอเคโอเค
อะยังไง
อืมเมื่อย
โบก ผู้จัดการทีมด้วยนะครั
ค่อยระวัง
บฮะ
จ้
ระวังระวัง
อะไร
า
ลมจับ
เออ
สุภาพบุรุษมากคุณ ความจริงเป็นงี้ปะเนี่ย
อืม
นี่รองเท้าอยู่นี่เลย
ไหน
เนี่ย
ผมแอบเอาเท้าคุณมาดมนิดนึง
ปวดหัว ไอเลโอมันดุจะตาย หน้าหวดมันจริงๆนะ
มันมีเสียงม้าด้วยเขาเป็นม้าเหรอเลโอเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าผู้หญิงบอกว่าแบบไม่อ่ะหรือแบบไม่เป็นไม่มีอะไรอ่ะเขามี
แล้ว มึงมีอะไรอยากบอกกูหรือเปล่า
อืม
สรุปนี่เป็นมีเหรอ
ไม่อ่ะ ไม่มี
อย่าเซาซีเยอะเดี๋ยวโดนทุบ
คือกูรู้นะว่ากูไม่ได้เก่งเรื่อง
ครับ คุณเล่นได้เนียนมากนะว่าคุณไม่เคยเห็นนะ
ฮะ
ใครมันจะใช้
คุณเนี่ย
พยายามจะไม่เห็นมันอยู่
กูมีของกูแล้วเหอะ
คุณเหมือนคุณไม่เคยเห็นนะ
ฮะ คุณต้องการอะไร บอกมาสิ
นะ
โอ้
ทำเป็นเปิดไม่เป็นนะ
โห มันไม่คุ้นเคย
อืมจะจับแน่นมือนะ
เป็นเรื่อง ชอบบินหัว
โอ้ยจุบด้วย ทำไม
ทำอะไร กูบิดไม่เป็นอ่ะกูไม่ได้โจมมึงมึงคิดเนี่ยสมองมึงคิดอ่ะเขาคุณเลือกเขาอ่ะไม่เลือกผมไง
จุบอ่ะมึงจุบอ่ะ
ผมว่าเลโอช่วยด้วยเลโอช่วยด้วยไม่เลือกเลย
ผมเลือกคุณนะต้นอยู่แล้ว เสียงหาย
อืมเคลียร์เรื่องของเล่นก่อนคือผมมันใช้ไม่เป็นจริงๆอันนี้ขอแก้ตัว
ผมขอปรบมือให้กับฉากนี้ครับผม ผมขอขอขอแทรกก่อนเลยว่าผมชอบฉากนี้มากที่สุดคุณเล่นเหมือนว่าคุณไม่เคยเห็นจริงๆแล้วว่าผมก็เชื่อด้วยว่าคุณแบบไม่เคยเห็นแต่ว่าผมรู้ความจริงไม่เป็นไรเข้าใจโอเคคุณต่อเลยว่าผู้ชายผู้
ฮะ อ่ะเรา ขอขอเท้าความก่อนได้ไหมอ่ะ
ผู้ชายคนนั้นทำไมนะ
<laughs> มันดูแย่อะคุณ
หมายถึงผู้ชายคนนั้นเหรอ สวัสดีครับผมจาครับรับบทเป็นแฟนเฟียสครับ โอ้
โอ
กระตุกก้ระตุกเลยนะ
กระตุกเลยมันอะไรนะ
ที่กล้ามแขนใหญ่เหมือนกันวะ อุ้ย
เฮ้ย
เนี่ยแอบดูกล้ามตลอดเลยอะ
ไม่เคยจับแมวมาก่อนเหรอ
เฮ้ย
อืม
นี่ไม่เคยจับแมวจับเด็กจับแมว
น่าจะเคยตอนเด็กๆนะครับ จับแมว
แล้วใครอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โหชัดเจนมาก
คุณมันยังไง
คุณคุณหักอกน้องชายผม
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นไหนดูหมอนที่หมอนเป็นไรหรือเปล่า เฮ้ย ตัวจริงเหมือนนี้ไหม ตุ่มนี้ไหมตัวจริงอ่ะ
เอาแล้ว โอ้โหแล้วดูสายตาเลโอโอ้โหสายตาเลโอก็ไม่เบา
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมถือแกล้งผมได้ขนาดนี้
อืม
น่าจะสั้นขนาดนั้น
ปิดตา
ก็เหมือนชุดนอนคุณแหละ
เอาแล้ว
น้องพี่ขอหมอนหน่อย เฮ้ยโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์
เอาเลยเอาเลย
ถ้าถามกู ผมสนุกครับ
<laughs> ชอบความแบบลงโทษว่ะ
ใช่หรอ ไม่มีแล้ว
อ๋อ
ใช่เปล่าวะ ใช่
เนี่ยคุณเอาตัวเองมาเล่นตลอดเลยนะ
เดี๋ยวคุณรู้ได้ไง
มันดูชำนาญไปหมดเลยมือ
มึงไม่
คุณรู้
ไม้
จำเป็นต้องยั่วกูก็ได้
ได้ไงไอ้
แค่นี้กูก็หลงมึงจะตายแล้ว
ครอบครัวเราก็เงี้ยน้อง
มั่นใจจังเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วเว้ย เอ้ยยิ้มเฉยเลยคืออะไรอ่ะ
โคตรคนดีเลย
อืม
มันคนดีเกินไปปะเอาจริงๆหมายถึงจะ
แต่กูก็ดี
เฮ้ย ชอบจับมือเขาอีกแล้วเขาวีออนเนี่ย
ส่วนนี่ ของขวัญครับ
เอ้า จับมือพี่ไปทำไม ผมเหรอ เห็นไหมว่ามันเหมือนตุกเหมือนในละเหมือนในละครเลยมันเป็นอย่างนี้จริง
คุณเป็นแฟนกัน
อีกแล้ว
นี่จะไปซักผ้าหรือไปต่างจังหวัดเนี่ยล้างจังเลย
ไม่ได้สับ
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะถึงเนื้อถึง
เออ
มึงเก่งอยู่แล้ว
ตัวอีกแล้วนะ
มันในเรื่องคุณตัวจริงผมก็ไม่กล้าโดนตัวคุณหรอก
เออเออ
เอ้าลีออนบอกว่าอย่าทำอย่างนี้พี่เขาตกใจ
ผมอีกแล้วเหรอ
เขาอีกแยะลีออน
จะไปไหน ถึงที่ใส่พี่ชายครับขอโทษที
ตามมาเลยครับ
อย่าว่าพี่พี่ไม่เคยเป็นอย่างนั้นขอร้องเขาจมูกจัง
อืม ลองเป็นทับดูนะครับว่าจับกี่ครั้ง
แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นนะครับผมพี่จะจับมือพี่เฟิร์สไปกี่ครั้งแล้ว
นั่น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 
โป๊ปน่ารักจังเลย
นั่น
ไม่มี ไม่มีแล้ว
ตามเขามาถึงห้างอยู่เนี่ยอุ้ย
เออ
ก็ผมชอบพี่
อย่าเห็นรู้ว่าทำอะไร
ผมจะไปจีบคนอื่น
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันจะมีคนเขาที่เขาไม่ยอมอ่ะเนาะ
ไม่มี
เอามือลงกระเป๋าไว้เอามือลงกระเป๋าไว้
พี่โป๊ป
โอเคโอเค
ผมไม่ได้คิดจะบังคับอะไรพี่เลยนะ ผมเป็นครับ
โอ้โหเลเวลหนึ่ง
เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่ง ถ้าเลเวลสามเป็นไง ถ้าเลเวลสามเป็นไง
คือเกาะหัวไปด้วย
โอ้คุณไม่เล่นเลยอ่ะถ้าเลเวลหนึ่งยังไงเลเวลหนึ่งอย่างงี้นะ
โอ้โหส่ง
อ่าฮะ
ถ้าเลเวลสาม
อย่างนี้ครับ
เอ้ยไม่ใช
โอ้ อะไรอ่ะผมไม่ get อ่ะอ่ะคุณเล่นคุณเล่นกับผมคุณเล่นกับผม
่
ถ้าเลเวลหนึ่งอย่างงี้นะถาเลเวลสามอย่างงี้
อืม้ อ่า
เล่นเองตบเองเลยคุณผมอุตส่าห์ชงให้คุณเนี่ย
มันต้องอย่างนี้ เอาเป็นว่าเขาตัดได้
โอเคโอเคก็ต่อได้
อืมทุกอย่างมัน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 ได้อยู่
เดี๋ยวปุ๊บมาอย่างนี้เลยเนาะ
ตัดต่อช่วยได้
เดี๋ยวปุ๊บมาอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้
ตัด แหมเสียจริงๆ
ใช่ใช่อย่าจับมือพี่อีกแล้วนะ